พลเรือโทโกวิท อินพรหม ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง กองทัพเรือ พร้อมรองผู้บัญชาการและคณะ เดินทางมาที่ครัวสนามรักสัตหีบ ณ วัดสัตหีบ เพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจพ่อครัวแม่ครัว ตลอดจนกำลังพลทัพเรือ และเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆ ที่ร่วมกันสนับสนุนและปรุงอาหาร ส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชน ที่ประสบกับความเดือดร้อน จากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีดร.สถิระเผือกประพันธ์ สสชลบุรีเขต แปด สัตหีบ นายไพโรจน์มาลากุลณอยุธยา นายกเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ นางสาวรัตใจบัณฑิตศิลป์ กำนันตำบลสัตหีบ ผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนร่วมกันปรุงอาหาร นำแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ทัพเรือภาคที่หนึ่งสนับสนุนยานพาหนะและกำลังพล เพื่อนำอาหารปรุงสุกส่งมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน พร้อมทั้งมีดำริให้ทัพเรือภาคที่หนึ่งจัดขนมหวานแพ็คใส่กล่อง วันละ สามร้อย กล่อง สนับสนุนครัวสนามรักสัตหีบ ร่วมนำแจกจ่ายให้กับประชาชนถึงบ้าน สำหรับโครงการครัวสนามรักสัตหีบเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน จัดทำอาหารสำเร็จรูปปรุงสุกพร้อมทาน นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนถึงบ้าน โดยไม่ต้องออกมารับ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นการช่วยเหลือประชาชนชาวสัตหีบที่ได้รับผลกระทบ ที่กำลังแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขณะนี้ โดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเวลา สิบ วัน
ที่วัดอัมพารามครับแล้วก็มีที่นี่ครับ
ในแต่ละส่วนก็ดูแล ลูกชอบไปเลี้ยงปลาอาหารปลา